สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ฝูสู่คนเสียงเจ้าเจ้าอย่าเล่นมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะเป็นจังได <laughs> พี่น้องได้อีหยังกินค้างมาเนี่ย ค่ะยายรินหมดพลังยายรินก็เลย อันมาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นกินมื้อนี้พี่น้อง กินน้ำยาข้าวปุ้น แบบป่าๆบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ น้ำยาแบบลาวๆบ้านเฮาแบบพ่อแม่เฮาพาอันเฮ็ดกินอยู่บ้านนะคะ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องค่ะเห็นเห็นหมู่พวกในช่อง YouTube หลายๆคนเพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเป็นตาแซ่บตาแซ่บยายรินก็คิดอยากซั่นเดะ ก็เลยเฮ็ดบัดทีนี้ ยายรินก็มีแนวเส้นให้พี่น้องเบิ่งว่าเส้นขนมจีนแห้งที่ที่ยายรินมักกินก็สิเป็นยี่ห้อนี้ค่ะถุงสีชมพูเส้นเพิ่นบ่ค่อยใหญ่ปานใดค่ะพี่น้องค่ะ เส้นน้อยๆแต่กินแซ่บๆพี่น้องยายรินบ่มักอันขนมเส้น เส้นใหญ่ๆค่ะมันยายรินว่ามันบ่ค่อยเข้าน้ำเข้าเนื้อกับน้ำยาขนมเส้นพอปานใด ยายรินมักกินเส้นน้อยๆมาพี่น้องค่ะจวดจัดฟาดบึ้ม เบิดมุก <laughs> เว้าหลายกะขี้คร้านพี่น้องเอ้ย ย่านพี่น้องรำคาญ <laughs> มาพี่น้องค่ะกินข้าวปุ้นนำยายริน อืม ค่ะพี่น้อง ทั่วบ้านเพิ่นแบบนี้หวานหวานพี่น้อง ยายรินกินผักเก่งๆนะ กินมือก็แซ่บเด้อพี่น้อง ยายรินมักกินมือค่ะ แต่ว่าก็บ่ค่อยถนัดสิกินออกอันนี้เพราะปานใด โดนๆกินเทื่อก็พอกินอยู่ดอกพี่น้อง กินกับข้าวยายรินก็เบื่อเบื่อจักสิเฮ็ดอิหยังกิน เบื่อกับข้าวกับน้ำ ไข่ต้ม ไข่ต้มมีวิตามินหลายพะนะ ก็บ่ได้กินซุมื้อดอกพี่น้องจ๋า ไปเฮ็ดงานก็ได้กินแต่กาแฟ ลางเที่ยก็ห่ออาหารเช้าไปนำ ลางเที่ยก็กิน อิหยังเบาๆรองท้องเอา ลางเที่ยก็ไข่ต้ม หัวขาด ยายรินหัวขาดบ่ อืมไข่ไง อืมหอมน้ำปลาร้าพี่น้อง คือพ่อไปกินข้าวปุ้นอยู่นำปากซอยอั่นกรุงเทพนำในกรุงเทพเนาะค่ะเนาะ ผักหลายหลาย กินบ่ไหวบ่ไหว หลายๆคนเพิ่นก็สิมักน้ำยาข้าวปุ้นแบบว่า ข้นๆเนาะค่ะเนาะ ยายรินบ่มักข้น มัก อั่น จั่งซี้ล่ะมักใส ยายรินบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดเพราะว่า พี่น้องซุคนก็สิเฮ็ดเป็นแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะน้ำยาข้าวปุ้น แบบลาวๆบ้านเรา จวดจาดฟาดบึ้มเอาโลด ถ้าเป็นอยู่ปากซอยบ้านเรา ยายรินมักกินน้ำยาผสม กะทิกับน้ำยาป่า มีป้าคนหนึ่งเลาคนเพชรบูรณ์ เลาขายแต่ข้าวปุ้นเลาก็รวยเด้อพี่น้อง ลูกไผ่ลูกชายขายเบิด ลงคนละหม้องคนละบ่อน จานละสิบบาท เพิ่นบ่เฮ็ดอาชีพอื่นเด้พี่น้องเพิ่นขายแต่ข้าวปุ้น อยู่ปากซอยเพิ่นก็ได้กินได้อยาก ทุกๆอาชีพเนาะค่ะเนาะถ้าเฮาขยันบ่ขี้คร้าน อาชีพหยังก็ดีหมดส่ำสิกินสิอยาก หามาแล้วใช้จั่งใดให้มันเหลือนี่ล่ะค่ะหม้องมันสำคัญเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิยั่งเงินใช้จั่งใดมันจั่งสิเหลือนี่เงินนี่นี่ล่ะหม้องสำคัญหาเงินเก่งไม่พอต้องเก็บเก่งด้วยนะคะ มันจั่งสิเหลือเนาะค่ะเนาะแซ่บแซ่บจ้าพี่น้องแขวบ่ดีหยำหยังก็ยากพี่น้องเอ้ยเอาล่ะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ยายรินก็สิจบไปซะก่อนก็สิสดข้าวปุ้นคักๆซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาซองมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อขอบคุณขอบคุณทุกๆเมนทุกๆติดตามทุกๆไลค์นะคะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อยายรินสิไปก่อนเผ็ดแล้วพี่น้องค่ะ <laughs> บายสวัสดีค่ะ